สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาเที่ยววัดขุนไทยธารามจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ภายในวัดแห่งนี้นะคะ มีรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งพระอริยสงฆ์มากมาย นอกจากนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้ยังเปิดให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมกันอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามพร้อม ๆ กันค่ะ วัดขุนไทยธาราม เป็นวัดเก่าแก่ สร้างตั้งแต่หลวงปู่ขันเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก เป็นวัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนัก ตั้งอยู่บริเวณตำบลรางสาลี่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี การเดินทางมายังวัดแห่งนี้นะคะ ก็ไม่ยาก มี2เส้นทางด้วยกันค่ะ เส้นทางแรกจากกรุงเทพมหานคร ผ่านอำเภอบ้านโป่ง เข้าถนนแสงชูโต จะผ่านแยก Miracle of Light จากนั้นพอถึงแยกท่าม่วงนะคะเลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอท่าม่วง ผ่านหน้าโรงพยาบาลท่าม่วง วนวงเวียนหอนาฬิกา เพื่อเลี้ยวไปตามถนนเลียบคลองชลประทาน เจอสามแยกเลี้ยวขวาอีก 2 กิโลเมตร ตามถนนของหมู่บ้านมีป้ายบอกทางค่ะ สำหรับเส้นทางที่ 2 จากตัวเมืองกาญจนบุรี วิ่งผ่านหน้าโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เจอสามแยกไฟแดงหน้าศาลากลาง จังหวัดให้เลี้ยวขวา หลังจากข้ามสะพานแล้วนะคะ ตรงมายังถนนเรื่อยๆ ประมาณ 10 กิโลเมตร จะเจอแยกวัดเขาปูคง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ 8 กิโลเมตร มีป้ายบอกทางค่ะ เมื่อเข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วก็จะพบกับความร่มรื่นและความเงียบสงบของวัด ภายในวัดประดับประดาด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นานาชนิด จึงทำให้มีความร่มรื่นเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีศาลาแก้ว ซึ่งเป็นจุดเด่นของวัดแห่งนี้ มีการตกแต่งภายในศาลาแก้ว คล้ายๆกับวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ซึ่งมีแนวคิดมาจากครูบาอาจารย์ที่นับถือโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ศาลาแก้วแห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2553 แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ใช้งบในการสร้างประมาณ 40 ล้านบาทค่ะ โดยการควบคุมของพระอธิการปัชญาทิตสีโล เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันค่ะ ภายในศาลาแก้วนะคะ ประดับและตกแต่งด้วยคริสตัล แผ่นกระจก อย่างวิจิตรการตา และยังมีรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง พระอริยสงฆ์ในอิริยาบถต่างๆ รวมถึงพระเกจิอาจารย์ดังๆ ทั่วประเทศมารวมไว้ในศาลาแก้วแห่งนี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปนะคะ ได้เข้ามาสักการะบูชาสมเด็จองค์ประถม เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาแก้วแห่งนี้ค่ะ นอกจากความสวยงามของศาลาแก้วที่เปิดให้เข้าชมได้ตลอดเวลาแล้วนะคะ ทางวัดยังเปิดให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้เข้ามาร่วมปฏิบัติธรรมในทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่ม โดยใช้ศาลาแก้วแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับพระอธิการปัชญาทิตาสีโล เจ้าอาวาสวัดขุนไทยธาราม จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อคะอยากทราบถึงความเป็นมาของวัดนี้ค่ะหลวงพ่อ
จริงๆความเป็นมาของวัดนี้ก่อตั้งกันมาก็ ร่วมเกือบ100 ปี
ค่ะ
แล้วก็ มีเจ้าวาดผ่านมาหลายองค์แล้ว
ค่ะ
ทีนี้พอมา ตกจนถึง ตัวอาตมาเป็นเจ้าวาด
ค่ะ
ก็ มีความคิดริเริ่ม ที่จะ ทำวัดนี้ให้เป็นวัดปฏิบัติธรรม
ค่ะ
จ้ะก็ เลยมีการ สร้างศาลาปฏิบัติธรรมขึ้น
ค่ะ
นะเป็นศาลาวิหารแก้วนะตามที่โยมเห็นอยู่นี่แหละจ้ะ
ค่ะ หลวงพ่อคะในวัดนี้ค่ะมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
จริงๆความน่าสนใจในวัดแห่งนี้ก็ น่าจะเป็น ศาลาแก้วหลังนี้แหละนะเพราะว่า เพิ่งสร้างเสร็จ ในเวลาไม่กี่ปี ก็สร้างด้วยศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท นะร่วมกันสร้างร่วมกันเป็นเจ้าภาพ แต่ศาลาหลังนี้ความน่าสนใจจริงๆก็จะอยู่ที่ตัวศาลา
ค่ะ
นะเป็นกระจกระดับกระจกทั้งหลัง
ค่ะ
นะมองเข้ามาลักษณะก็คล้ายๆว่า ศาลาหลังนี้เปรียบเสมือนเป็นศาลาแก้ว แล้วก็ องค์พระประธานก็มีความน่าสนใจ ก็คือพระประธานในศาลาแห่งนี้ เป็น พระประธานที่มีชื่อว่าองค์สมเด็จพระพุทธสิกขีทศพลที่หนึ่ง นั่นคือสมเด็จองค์ปฐมทรงเป็นพระประธาน นะแล้วก็ จะมีพระพุทธเจ้าทั้งหมด5พระองค์ นะทรงเครื่องจักรพรรดิ นั่นก็หมายถึงว่าลักษณะภายนอกจะคล้ายๆกับพระแก้วมรกต นะมีชฎา
ค่ะ
มีสังวาลเป็นต้น
ค่ะ
นะแล้วก็ในภายในศาลาก็จะประดิษฐาน นะรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีคำสอน แล้วมีความประพฤติ นะที่ตัวอาตมาเองมีความสนใจ แม้แต่หนึ่งคำสอน ที่ท่านได้สอนมา ถ้าเราสามารถนำมาใช้ได้ ตัวอาตมาเองก็ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ นะก็เลยได้สร้างหุ่นจำลองท่านขึ้นมาเป็นที่สักการะแล้วก็เอาไว้ระลึกนึกถึงแสดงความเคารพแก่ท่าน แล้วก็จะนำปฏิปทาประวัติและข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ นำมาเผยแพร่ แล้วก็สอนแก่บรรดาศิษยานุศิษย์นะให้เขาได้ประพฤติปฏิบัติและเดินรอยตาม
ค่ะ
พระสุปฏิปันโน แห่งเมืองสยามในประเทศไทยของเรา
ค่ะแล้ว ที่วัดเนี่ยค่ะมีการปฏิบัติธรรมอะค่ะหลวงพ่อคือคนประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้จ้ะที่วัดจะมีการปฏิบัติธรรมจริงๆทุกวันเสาร์
ค่ะ
นะในช่วงนี้จะเป็นทุกวันเสาร์ เพราะว่าทางวัดมีสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็คือศาลาแห่งนี้ที่เดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ความตั้งใจต่อไปของอาตมาเองก็คือกำลังจะก่อสร้าง ตอนนี้ได้วางรากฐาน นะในตัวศาลาอเนกประสงค์หรือศาลาการประเรียน2ชั้น ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่เพื่อเป็นสถานที่ ให้ญาติโยมพุทธบริษัทที่จะเดินทางมาปฏิบัติธรรมกับทางวัด สามารถ พักผ่อน นะอยู่กับวัดได้สามารถปฏิบัติได้3วัน5วัน7วันหรือตลอดไป ก็ได้เพราะความคิดตั้งแต่ต้นของตัวอาตมาเองก็คือ จะเปิดสอนการปฏิบัติธรรมทุกวัน และศาลาการประเรียนที่กำลังจะสร้างก็จะเป็นแหล่ง การศึกษา สำหรับพระภิกษุสงฆ์รวมถึงประชาชน และนักเรียน นะก็เป็น2ชั้นข้างล่างจะเป็นโรงทาน แล้วก็เป็นศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกศน.
ค่ะ
จ้ะ
อ๋อค่ะแต่คือตอนนี้เฉพาะวันเสาร์
ตอนนี้เฉพาะวันเสาร์ก่อนเพราะว่าศาลากำลังดำเนินการก่อสร้าง
ค่ะ แล้วมีพุทธศาสนิกชนเนี่ยค่ะเข้ามาปฏิบัติธรรมเยอะไหมคะในทุกวันเสาร์เนี่ยค่ะ
ก็พอสมควรจ้ะแต่ก่อนเนี้ย ค่อนข้างเยอะ นะแต่ก่อนนี้ไม่ได้ปฏิบัติในศาลาหลังนี้ปฏิบัติในกุฏิสงฆ์
ค่ะ
ตัวของอาตมาเองเห็นว่าเป็นการไม่ค่อยสมควรก็เลยปรึกษากับญาติโยมว่า จะขอสร้างศาลาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะขึ้นมาหลังหนึ่ง ก็ พอหลังจากลงมือการก่อสร้างภารกิจก็มากขึ้นนะมีญาติโยม เข้ามา พบปะพูดคุยมากขึ้นฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เลยทำให้ ศาสนิกชนส่วนหนึ่งก็ เริ่มหายไปแต่ว่าปัจจุบันเริ่มมีเข้ามาใหม่เพราะศาลาแห่งนี้เสร็จแล้ว จ้ะ
ค่ะ ค่ะให้หลวงพ่อฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าถ้าอยากจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้จะต้องทำยังไงบ้างอะคะ
การเตรียมตัวในการปฏิบัติธรรมของวัดขุนไทยธารามจริงๆไม่มีอะไรมาก นะก็คืออาศัยความสะดวกของญาติโยม เพราะว่าวัดขุนไทยธารามนี่ได้ปรึกษากับบรรดา ลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่เป็นข้าราชการก็ดีหรือเป็นหน่วยงานต่างๆก็ดีอยากจะมาปฏิบัติแต่ติดที่ว่า การเดินทางค่อนข้างไกล นะก็มาจากต่างจังหวัดกันมาก
ค่ะ
ก็ อาศัย การเตรียมตัวก็คือมาชุดไหนชุดนั้น แล้วสามารถ
ค่ะ
มาปฏิบัติธรรมได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป จนถึง 4 ทุ่มของทุกวันเสาร์ ผู้ใดที่ เดินทางกลับไม่สะดวกก็สามารถที่จะ พักที่วัดได้ตามอัธยาศัย ก็การเตรียมตัวนั้นก็คือต้องเตรียมเสื้อผ้านะแล้วก็อุปกรณ์ในการนอน มาด้วย นะสำหรับในช่วงนี้ แต่เมื่อ ศาลาการประเรียนที่กำลังจะสร้างถ้าเสร็จลงไปด้วยดี
ค่ะ
การเตรียมตัวของญาติโยมก็คงจะมีแค่เสื้อผ้าเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก็ ขอฝากเชิญชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้มี ความปรารถนาอยากจะปฏิบัติธรรม ก็ขอเชิญ มาปฏิบัติกับทางวัดได้ตลอดนะในช่วงวันเสาร์แล้วก็ในวันธรรมดา ก็สามารถที่จะ มาเที่ยวหรือมาชมมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลาวิหารแก้วทรงธรรมแห่งนี้ได้ตลอดเวลา นะก็สามารถมาได้ตั้งแต่เช้าจนถึง เย็นหรือมืดทุ่มสองทุ่มก็ยังมาได้ นะศาลาแห่งนี้เปิดต้อนรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผู้ที่จะมาร่วมบุญกับทางวัดตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ทางวัดยังมีวัตถุมงคลให้กับผู้ที่สนใจและเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อได้เช่าไปบูชาราคานะคะ ก็ตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ
ผมมาจากท่าเรือครับผมท่าเรือท่ามะกาอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะ
ค่ะแล้วมาวัดนี้เป็นครั้งแรกหรือว่ายังไงคะ
ก็มาทำบุญติดต่อกันหลายปีแล้วฮะเพิ่งจะห่างๆไปพักหลังนี้ พอดี ปกติก็ไปทำบุญไปไหนมาก็มากับแฟนถึงแฟนเขาติดร้าน <laughs> ครับ
แล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะกับวัดเนี้ยค่ะ
คือที่นี่ผม คือว่าจะสนิทก็สนิทกับเจ้าวาดนะฮะผมว่า มาทำบุญคือ ตั้งแต่เจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้เป็นพระลูกวัดนะครับสมัยก่อน คือพระคือ ทำบุญสายเดียวกันนะพูดถึงก็มา ตอนท่านเป็นพระลูกวัดท่านก็ เป็นพัฒนาทำโน่นทำนี่ก็ทำบุญกับท่านมาตลอด คือท่านเก่ง เก่งพัฒนาแล้วก็ กรรมฐานวิชาท่านเก่ง ก็ทำบุญกับท่านมาตลอด พอมีงานเขาจะ เป็นพระลูกวัดเขาก็สร้างโน่นสร้างรูป ปั้นรูปเหมือนแล้วก็สร้างซุ้มประตูอะไรเงี้ยก็ร่วมทำบุญกับท่านตลอด
ค่ะแล้วได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่กับหลวง พ่อบ้างไหมคะ
สมัยจะเป็นแฟนนะแฟนเคยมา นั่งเรื่องอะไรนะ บวช
บวชชี
บวชชีบางทีก็คืนสองคืนสามคืนอะไร ตึกฝั่งข้างหลังโน้นใช่ไหม
ตอนนั้นยังไม่มีศาลานี้
อืม
ยังเป็นศาลาเก่า
ครับท่านเก่งครับท่าน พัฒนาท่านอายุน้อยใช่ไหม
ค่ะ
พอมีอย่างที่บ้านมีงานอย่างแฟนก็ที่บ้านก็เหมือนทำเหมือนร่างทรงอะไรเงี้ย บางทีแกก็ไปช่วยงานบางทีงานประจำปีอะไรเงี้ยก็มาเที่ยว
ค่ะพี่คะมาที่นี่เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกค่ะ
แล้วมาที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีค่ะ ประทับใจสวยสวยงาม มีพี่ที่มาด้วยกันเขาแนะนำว่าที่นี่เขามีเขาเรียกอะไรนะรูปเหมือน
ค่ะ
หรือว่าหุ่นขี้ผึ้งอะเนาะ
ค่ะ
มีของเป็นของเกจิอาจารย์ดังๆในอดีตและปัจจุบันไง
ค่ะ
เราก็เลยไว้แบบมาเดินดูแล้วเราก็แบบ เป็นหลวงปู่ที่เรานับถือและเคารพทุกท่านเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเนี้ยหลวงปู่เทพโลกอุดรที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
คือเราได้ยินแต่ในอะไรนะนิยายเราไม่เคยเห็นไงว่ารูปลักษณ์หรือว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่
ค่ะ
ก็มาขอพรก็รู้สึกดีมากเข้ามาก็ประทับใจ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความงามของวัดขุนไทยธารามแห่งนี้ หากคุณผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางมายังจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อย่าลืมมาแวะชมความงามและไหว้พระขอพรกันนะคะ หรือหากมีเวลาว่างมากหน่อย ก็สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมกันได้นะคะ ในทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่ม วันนี้ดิฉันและทีมงาน NBT กาญจนบุรีทุกคนต้องนำรายการลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ